ประหยัดพลังอันนี้นะครับ แค่พันกว่า kV เอง เหมือนประหยัดบินสนุกครับบินนานๆไปเลย โฉบเฉี่ยวก็อากาศดีนะเนี่ย
สวัสดีครับ
เอาละครับ
วันนี้เดี๋ยวมาพบกับของเล่นใหม่ครับผมไม่ได้ทำมานานอะปีกบินอะหลายปีเลยผมไม่ได้ทำเล่นนะครับ เดี๋ยวมาลอง FF แบตครับ อันนี้แบตนี้เกิดอุบัติเหตุเมื่อวานชนกันเองครับชนกันเองร่วงนู่นเลย ไม่รู้ใครมาชนใครครับอาจารย์วามาชนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
<laughs> ชนกันบนอากาศเลย
อันนี้เป็นปีกบิน 80 เซนนะครับ
ทำจากฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ
ฟิวเจอร์บอร์ดทั้งหมดเลยนะครับมอเตอร์ 222 112 ครับ2212 1,900 kV นะครับใบพัดเบอร์7 7เท่าไหร่นะ75เป็นใบอ่อนนะครับเป็นใบอ่อนใบทั้งหมดเราจะเล่นแบบประหยัดประหยัดแบตครับ speed 30A นะครับ แบต2,200
ใช่ครับ
30C นะครับ22 30C ตัวนี้
ชุดประหยัดนะครับชุดนี้
ประหยัด
ฟิวเจอร์บอร์ดก็ไม่กี่บาทครับ
เปิดรีโมทก่อนนะครับเวลาเราประกอบชุดไฟใหม่นะครับเราจะมา test เนี่ย จับมอเตอร์ใหม่อะไรใหม่เนี่ยให้เรา calibrate ก่อนนะครับเอาเร่งขึ้นนะครับ เสียบแบตครับ ฟังจังหวะ2ทีเอาคันเร่งลง โอเคนะครับเสียงปกติแล้วนะครับ ดูการปรับซ้ายขวานะครับ ขวาขวายกซ้ายซ้ายยกขวาขวายกซ้ายซ้ายยกขาปืนขึ้นขาปืนลง อันนี้เป็นปีก80 เซนนะครับ
ครับ ชุดนี้เน้นเล่นประหยัดครับเล่นประหยัด
เน้นเล่นประหยัดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอเกาะก่อน
เล่นประหยัดบินสนุกนะครับ
วิธีการขึ้นก็เหมือนเดิมนะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูอาการก่อนนะครับกินซ้ายกินขวาหรือเปล่า ไม่กินเนาะ ไม่น่าจะกินอ่ะ
โห พูดถึงก็อากาศดีนะครับเนี่ย นี่ชุดไฟแค่ประหยัดพลังอันนี้นะครับ แค่พันกว่า kV เอง เหมือนประหยัดบินสนุกครับบินนานๆไปเลย โฉบเฉี่ยวก็อากาศดีนะเนี่ย เดี๋ยวถอยออกมาหน่อยนึงก็ เนี่ยครับ
เอาได้อยู่ครับการเกาะอากาศ
เกาะอากาศครับเวลาเราเบาเครื่องมันไม่ทิ้งตัวนะครับปกติบางลำมันถ้าเราเบานี่มันจะทิ้งลงมาเลย
ร่อนตามร่อนดี เหมือนในตัวนี้เปล่าไปเลยอะไรอีสกายอะ
<laughs> แต่ตัวนี้เบาได้ครับร่อนได้ครับ โลพาสผ่านหน้าแบบช้าๆก็ได้ครับ เกาะอากาศดี
ลองดูเลยครับ1,900จะเร็วแค่ไหน
อ่ะลองดูดิครับ ช้าก็ได้เร็วก็ดีครับ
1,900ครับ1,900หยุดเสียงแล้วนะเนี่ย แสดงว่าลำยังไปได้ต่อนะครับ
บินดีครับเกาะอากาศหนึบเลย ตัวนี้ โอ้ยโดนลมแรงแค่ไหนก็ยังโอเคครับ
เนี่ยครับเวลาลมแรงๆ
แล้วประหยัดเลยครับฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นเดียว ไม่กี่บาท50
<laughs>
กว่าบาท น่าสร้างเลยนะครับสนุกสนุก นี่เข้าทงเข้าท่าได้หมดนะครับไม่เสียอาการ นี่ครับ เข้าโค้งหนึบมากเลยครับ
เออมันหนึบครับการเข้าโค้งมันจะหนึบหน่อย แต่อันนี้เราผมเป็นคนชอบบินเครื่องบินช้าๆครับ
เห็นไหมครับถ้าช้าๆมันก็ไม่ทิ้งตัวนะครับบางลำทิ้งตัวแฟบลงไปเลย เราตกใจหมดเลยทิ้งตัว
ไอตอนนั้นเนาะที่เราทำลำเล็กๆอ่ะคือลำเล็กอ่ะมันไม่มีพื้นที่การเกาะอากาศอะครับ พอลำเล็กพื้นที่มันน้อยบวกกับน้ำหนักมันเยอะอ่ะมันก็จะทิ้งตัวไวครับ
แต่ตัวนี้โอ้โห
นะอันนี้มันลำใหญ่เนาะน้ำหนักมันก็สมดุลกับลำ
ใช่ครับ
นะครับบินช้าๆครับ นี่บินช้าๆ
ช้าก็ได้เร็วก็ดีครับตัวนี้
อันนี้แบบแบตนี่เมื่อวานตกพับครึ่งก้อนเลยนะ
<laughs>
ยังเล่นได้อยู่ครับยังปกติอยู่อันนี้บินช้าครับ
แล้วแต่คนจะจัดชุดไฟใส่นะครับชอบแบบเล้าใจแวดวาดแวดวาดก็ 2,700 ยัน 3,000 แล้วแต่เลยครับ
โดนล้มนะครับ
แต่นี่จานเบิร์ดว่าขอเน้นประหยัดดูซิชุดประหยัดมีรีแล้ว
บินเหมือนเอฟเลยครับ
มันก็ไม่ธรรมดานะครับความเร็ว มองในจอกับอรรถรสจริงมันต่างกันนะครับดูของจริงมันโอ้โหมัน
ลองหงายท้องได้ปะ
เป็นไง
อ้าวโหหงายได้ด้วยครับ
หงายได้นะครับนะ ตอนนี้หงายท้องอยู่นะครับ ดูฟินตั้งอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ นี่ฟินอยู่ด้านล่างแล้วหงายท้องมา ตัวนี้เล่นดีครับหนึบด้วยครับ
เอ้ย
ราคาประหยัดด้วยสร้างเองก็โอ้โหสบายเลย อาจารย์เบิร์ดสร้างยังไงถามสูตรกับแกเอาเองนะครับ add ไลน์มา คอมเมนต์มานะครับ สูตรตัวนี้โอ้โหเล่นดีครับง่ายท้องง่ายท้องเข้าทงเข้าท่าได้ครับ
สูตรมั่วเราออกแบบด้วยสถาปนิกครับเนี่ย
ใครสนใจก็ติดต่ออาจารย์เบิร์ดเอาเองนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาลงวัดแบตกันดูนะครับว่าชุดไฟชุดเนี้ย เราก็เล่นแบบเร่งมั่งผ่อนมั่งจะกินแบตแค่ไหน
แต่โอเคเลยครับ
<laughs>
มันหนึบนะครับตีกงตีกลับได้เลยอะไรได้เลยครับ จะ turn มาหรือจะตีโค้งอะไรมาก็
อันนี้ถอนนะครับถอนคันเร่งแล้วครับ ถอนคันเร่งมา
นี่ ดูความเกาะอากาศ
เติมหน่อยนึง
ดูความเกาะอากาศ นะ
โอ้โหจะรับแต่ไม่กล้ารับครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาดูแบตนะครับ
เดี๋ยวไปดูครับว่าแบบเดี๋ยวอะไร
ชุดประหยัดครับ <coughs> นี่ชุดไฟก็แค่
ช่วงนี้ก็จะมีคลิปมาให้ชมกันหน่อยเพราะว่าหยุดสงกรานต์ครับ
นี่ครับชุดไฟบ้านๆธรรมดาของ Lazada เขาใช้ได้ครับ
<laughs>
เราไม่ต้องอะไรมากมายครับ
เฮ้ย ยังไม่หมดเลยครับ
เท่าไหร่ครับเดี๋ยวไปดู
ยังอยู่ที่ 11.8 นู่นนะครับ
โอ้โหนี่ไงครับชุดประหยัดจานเบิร์ดบอกชุดประหยัด
ประหยัดจริงๆครับ
แล้วเล่นดีครับตัวนี้
speed 30A ถ้า 2212อะครับก็จะประหยัดครับ
ใช่ครับ
2212 มันมีระยะลูกที่สั้นลง ก็จะไม่ค่อยกินกระแสมากครับ 2212แล้วก็บวกกับ
ใช่ครับชุดนี้ก็
speed 30A
ประหยัดเล่นสนุกครับ
ก็ประหยัดไปใหญ่เลย
ใช่ถ้าอยากเร้าใจอยากเวทวาดเวทวาดก็
ก็
อัพเอา
3,000 แต่ก็ไม่รู้ว่าลำจะรับได้หรือเปล่าครับ80
3,000 ไป
เซนถ้า คือฟิวเจอร์บอร์ดอะถ้ามันมีพื้นที่ที่กว้างอะความแข็งแรงของฟิวเจอร์บอร์ดเริ่มหาย
<laughs> ใครสนใจก็กิ้งกลางมาติดต่อกันเอาเองนะครับ
<laughs> โอเคนะครับหรือไม่แน่
ตัวนี้รับประกันครับผมรับประกันเลย
ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เล่นดีครับ โอเคครับ